สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพ้อกับแปดแปดแปดพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ก็หลังหวยรัฐบาลไทยออกไปมื้อหนึ่งเนาะจ้าเนาะเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ยบ่อยากจะเว้าเนาะพี่น้องเนาะจ้าบ่เป็นหยังเฮาก็ต้องตามต่อเนาะแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนงวดประจำวันที่สิบหกเดือนธันวานี่เดี๋ยวเฮาต้องเอาให้ได้จ้ะเอาคืนจ้ะเอาคืนให้ได้แต่ว่าอ่าจั่งใดก็สร้างเด้พี่น้องสายวิ่งสายรูดเข้าเด้จ้ะ อี พี หนึ่งเห็นบ่จ้ะ อี พี หนึ่งแม่นบ่จ้ะ อี พี หนึ่งคือวิ่งรูดศูนย์กับเก้าเนาะจ้ะฟันศูนย์เนาะจ้ะนี่แม่พี่น้องเบิ่งเฮาจับเวลาจับเออคิดเร็วไปหน่อยนึงเนาะอ่ะเบิ่ง อี พี สองพี่น้อง อี พี สองก็คือว่าเลขวิ่งเลขตัวฟันเฮาเข้าที่พี่น้องแม่นบ่จ้ะนี่เด่นแปดรองเก้าฟันที่แปดพี่น้องเอ้ยวิ่งรูดแปดแม่นบ่จะเป็นเฮาเอาเฉพาะตัวเด่นของ อี พี หนึ่งกับ อี พี สองมาใส่กันพี่น้องแปดศูนย์แม่นบ่พี่น้องเก้าศูนย์แม่นบ่จ้ะแต่เผอิญว่าอ่าแปดแปดพารวยผัดไปมักเนี่ยมักเก้าแปดสี่แล้วก็มักแปดสี่ศูนย์มากกว่าจ้ะเทอยู่หั่นล่ะจ้ะแปดสี่ศูนย์มีเท่าใดก็เทอยู่หั่นล่ะจ้ะแปดสี่ศูนย์ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เฮาก็ได้มาสรุปแค่นี้แต่อ่าแปดแปดแปดพารวยจะมาแจ้งว่าแปดแปดแปดพารวยนี่จะพยายามบ่ลงคลิปหลายเนาะพี่น้องเอาที่เน้นๆแค่นั้นสิคัดแต่เน้นๆมาแค่นั้นแค่สองอ่าสอง อี พี เนาะพี่น้อง อี พี หนึ่งก็สิเป็นอ่าไอคิดว่านะ อี พี สองนี่สิเป็นเน้นๆให้เลยนะจ๊ะเนาะอ่ะจังได๋ก็สร้างพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอกราบขอโทษพี่พี่ๆน้องๆทุกคนหรือว่าแม่ เอฟ ซี เด้อจ้ะขอโทษหลายๆกับวันที่หนึ่งที่ผ่านมาที่หวยเฮาบ่เข้าบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะตามต่อวันที่สิบหกอ่าธันวาเนาะแม่เนาะจังได๋วันที่สิบหกธันวาก็รวยๆปังๆกันคือเก่านั่นแหละแปดแปดแปดพารวยก็สินำอ่าตัวเลขหรือสรรหาตัวเลขสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกคนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะแล้วมื้อนี้ที่เขามาก็มาแจ้งว่าลาวพัฒนางดหนึ่งวันนะจ๊ะแม่เนาะงดหนึ่งวันวันนี้เราก็เลยมาพ้อกันเพียงแต่ว่ามาสรุปว่าอ่ารัฐบาลไทยเนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาบ่เข้าพี่น้องบ่เข้าแต่ว่าตัววิ่งตัววิ่งตัวรูดเฮาเข้าเด้พี่น้องเนาะจังใดก็สร้างผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แปดแปดพารวยในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเป็นอ่าแรงอ่ากำลังใจหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้แปดแปดแปดพารวยได้ก้าวต่อไปพี่น้องเพื่อที่ว่าช่วงนี้ถึงรัฐบาลไทยเฮาบ่เข้าพี่น้องแต่ว่าลาวเฮานี่เข้าดีคักคือลาวเนาะเฮามาแก้มือกันที่ลาวเนาะจ้ะเดี๋ยวพบกันใหม่เนาะแม่ๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะพบกันใหม่ในอ่าวันจันทร์กันแล้วกันจ้ะเนาะวันจันทร์นี่คือลาวพัฒนาของเฮาต้องแตกปัวๆแม่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใด อ่า เข้ามาแล้วแม่ๆพี่ๆน้องๆเข้ามาแล้วกับ แปดแปดแปดพารวยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ารวยคือเก่าปังคือเก่าแม่ค่ะกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ